ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับช่องหัวหงอกติดดินอีกแล้วครับ มื้อนี้ลงท่งลงทาครับ มาเบิ่งฝูงงัวฝูงควายกัน ตอนนี้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับผม ช่วงนี้ละใกล้หน้าฮ้อน งัวควายก็อาบน้ำอาบท่ากันละครับ นี่ อาบน้ำกันเด้อ ช่วงนี้เพิ่นก็ปล่อยน้ำ ชลประทานเพิ่นก็ปล่อยน้ำให้เฮ็ดข้าวนาปังแล้วพี่น้อง ยายหวัดดีเด้อ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกันเนาะ สวัสดี สวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยเด้อ เข้ามาฟาร์มจักหน่อย ช่วงนี้ก็ข้าวหน้าฮ้อนแล้วพี่น้อง ผลหมากรากไม้ก็หลาย บักมี่บักม่วงก็กำลังสุกครับ หน้าฮ้อนแล้วก็จะมีแมลงวันนะครับพี่น้องเด้อ แมลงวัน นี่ จับนำถังนงถังน้ำนี่เริ่มมีแล้วครับ นี่บินโยงโยงอยู่นี่หลายนะครับ ฟาร์มนี่เพิ่นอยู่ข้างป่า อยู่ข้างป่า แล้วก็มีบวกควายนอนหลาย บวกควายนอน น้ำเน่าก็เริ่มมีครับผม นี่ เป็นพาหะให้เกิดแมลงวันวางไข่ นี่ตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่พี่น้อง จับกำแพงอยู่นี่ นี่ โยงโยง นึกว่าผึ้งหลวง นึกว่ามิ่มหลวง มันบ่แม่นครับ ตัวคล้ายๆกัน นี่ ได้ยินเสียงบ่ครับ โยงโยงเลย เบิ่ง จับอยู่กับขานี่ครับ ขางัว เฮ็ดหยัง จับเฮ็ดหยัง อ้าว ดูดเลือดแล้วบาดนี่ ดูดเลือดพุ้นน่ะ แต่สงสารแท้ จับพุ้นน่ะ บินโยงโยงอยู่จับ โอ้ย กัดปันแม่ผึ้งเลยครับ เป็นตาย้านครับพี่น้องพุ้นน่ะ เป็นตาย้าน เป็นตาย้าน อ้าว เบิ่งดูแมงวันชนิดนี้ เบิ่งดู นี่พี่น้องแมงวันครับ แมงวันดูดเลือด แมงวันดูดเลือด คล้ายๆเหลือบครับ นี่ตัวน้อยๆ ก้นแหลมๆ คือแม่ผึ้งหลวงนี่ครับ แม่ผึ้งหลวง โอ้โห ใต้ท้องคือแมงจักจั่นครับพี่น้อง นี่คือแมงจักจั่นเลยนะครับ สีนวลๆ
เขาก็แมงจักจั่น
คล้ายแมงจักจั่นนะพี่เนาะ
นั่นเนี่ย
มันมีมานานยังพี่
โอ้ นี่นะ
เริ่มมาเดือนไหนเริ่มมีเนี่ย
หลายแล้วเนี่ย
เริ่มมาเนาะ
มันเนี่ยเริ่มมาก ตอนแรกมันไม่มากอย่างนี้ เดี๋ยวนี้อย่างมากเลย
เออ ทุกปีมีหลายจังซี่บ่
บ่ บ่ บ่
มันมาปีนี้เตี่ย มันมาแต่ไสล่ะ
ไม่รู้
อ้าว สงสารงัวเนาะพี่เนาะ เพิ่งเห็น เพิ่งเห็น พี่น้องระวังเด้อครับ นี่หลายหลาย เออ ใต้ท้องคือแมงจักจั่นเลยครับ สีนวลๆ นี่ละ โอ้ มันเป็นแมงวันดูดเลือดมันต่างก็เหลือบเนาะพี่เนาะ
ดูดเลือดแดงคึกทั่วตัวเลย
โอ้ เตี้ย โอ้โหนายย่านเนาะนายย่านโอ้โหเป็นแม่ผึ่งในดังยงยงเขายางมานี่ ครับพี่น้องเบิ่งเด้อ ครับครับ โอ้ดูดเลือดย่างจังเลยพุ่นน่ะ ปากดูดพุ่นน่ะปากดูด นี่อยู่หมองนิ้วมือครับพี่น้องเบิ้ง สังเกตเบิ้งดีๆนะครับโตปานกลาง นี่ โตสีนวลนวลโตสีนวลนวล ครับ เป็นไดโอ้โหในท้องมีแต่เลือดเลยพี่น้อง โอ้โห นาย่านนาย่านค่ายแม่ผึ่งหลวงนี่ละ ครับ โอ้ยแบบซี่ก็สิตายเมดซะแล้วดูดเลือดกันโมเมนต์หน่อยเว้ยพูน่ะ พูน่ะ โอ้ยงัวจอยเหมิดครับผม จอยเหมิดเหลืองเหมิดละ เบิ้งเหลืองเหมิดครับช่องคลอด พูน่ะ ซีดเหมิดเลย ดูดเลือดเป็นตาย่านท่านพี่น้องเอ้ยพูน่ะ ตาย่านตาย่าน หัวเริ่มจอยแล้วเนี่ย นี่พี่น้องเฝ้าระวังเด้อครับเด้อหัวงอกติดดินเห็นแล้วก็ริรู้ตัวงัวแท้พุ่นน่ะ มันเป็นแนวบ่สิมากางมุ้งให้งัวอยู่นี่มันเป็นแนวบ่พี่น้องงัวก็แห้งแพงแห้งถือก <laughs> แพงกับใครแน่นอปีนี้ สิเพิ่มต้นทุนให้อีก เอายินแนะนำให้กางมุ้งไหวบ่ ไหวบ่ <laughs> สายหัวเลยพี่น้องหญ้าก็แห้งหายากเฟียงก็ยากเนาะ ฝนตกหลาย ก็หาเฟียงยากระบาดเนี่ย เอ๊ะจะเป็นกับฝนชุกโพดบ่มีแมงวันหลายอันมีส่วนครับพี่น้องมีส่วนมีส่วน มันมีบวกควายนอนเนาะเป็นแรงให้เฮ็ดให้ แมงวันวางไข่อีกละ นี่ครับ งัวกระตาเหลืองแล้วโดนดูด เฉพาะแมงวันน้อยก็หลายพี่ เป็นแถวเป็นดาวอยู่แมงวันน้อยก็ได้
โอ้ไม่ได้มาเดินดูนี่เลย
เนาะหนาย่านหนาย่าน ก็บอกไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ
นี่
ครับแมงวันดูดเลือดแมงวันดูดเลือด น่าจะเกิดกับพวกนี้เป็นแมลงวันป่านะพี่เนาะใกล้ป่ามาจากป่าจากเขาประมาณนี้ละ มาตามฤดูกาล
มันเหลือบไหมมันแมงวัน
มันสิโตปานกลางบ่ใหญ่เท่าเหลือบ เหลือกจีโตเปเปใหญ่กว่านี้ครับเบิ่งทรงนี่ก้นจีบ่แหลมปานใด นี่ออกสีดำๆค่ำๆใต้ท้องก็มีแต่เลือดดูดเลือดครับพี่น้อง
ค่ายแมงวัน
ออกดำๆออกดำๆตูดแหลมคือจังไง นี่แม่ผึ่งหลวงนี่ละ นี่ครับลายแรง นี่เพิ่นว่าแมลงดูดเลือดกับพวกนี้ล่ะครับ ที่น้ำเชื้อพวก lumpy skin นะครับ จากตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งนี่แพร่เชื้อเลย lumpy skin แล้วก็พวก blood parasite เป็นได้ blood parasite เนี่ยพวกนี้เนาะ พวกน้ำเชื้อ blood parasite เนี่ยเอิ้น blood parasite ชนิดหนึ่งนะเนาะ น้ำเชื้อ เชื้อทั้งการถ่ายเลือด เป็นพาหะนำโรค พวกโรคเลือดต่างๆ พวกพี่น้องเขาเอิ้นไข้เห็บเนาะ พวกทริปาโนโซม นี่ พวกทริปาโนโซมนี่ตัวน้ำเชื้อเลยครับผม เฮ็ดให้งัวเลือดจางนี่ เยี่ยวเป็นเลือด พวกชนิดนี้ครับ ตามที่ตำราเพิ่นว่าละ พี่น้องก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเขาเจอหรือเห็นมันวิบัติหลายๆ ก็ป้องกันโดยมันมียาพ่นแมลงนะครับ หลายชนิด ไปเบิ่งท้องตลาดเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งยารมควัน มีทั้งยาพ่นนะครับ ศึกษาเอาพี่น้องก็ป้องกันนะครับ ก็จะลดปริมาณลงได้ มันก็เป็นช่วงฤดูกาลนี่ละครับ นี่ระยะหน้าร้อนนี่ละครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ และอาหารการกินมันก็เหมาะสำหรับมันละ มันก็ขยายได้ง่าย ก็ป้องกันเอาครับผม ป้องกันเอา พี่น้องก็เฝ้าระวังเนาะ ก็ช่องหัวหงอกติดดินก็ได้เตือนไว้นะครับ ได้ศึกษาไว้ ว่ามันเป็นเหตุแห่งว่าเฮาป่วยได้ นี่ โอ้ย กลางเว็นนะครับ กลางวันแสดๆ พี่น้องเอ้ย เนาะ กลางคืนก็คงจิบ่มีดอก กลางคืนก็คงจิกลายเป็นยุงอีกอะเนาะ ถ้ามีฝนตกฝนรินมาก็ยุงก็จิหลาย หัวค่ำก็ยุงหลายหลาย ยุงป่าก็จิหลายเนาะ ก็ฝากไว้กับช่องหัวหงอกติดดินนะครับ มีสิ่งเล็กน้อยๆ มาแนะนำกันตามนี้เด้อพี่น้อง ครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์กับช่องหัวหงอกติดดินครับพี่น้อง สวัสดีครับ